ครับก็สวัสดีพี่น้อง ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องราชสีห์พลัดถิ่นนะครับก็ วันนี้ก็จะมาอัปเดตสภาพอากาศให้พี่น้องได้รับทราบนะครับว่าตอนนี้ ทางเกาหลีใต้นั้นเป็นยังไงนะครับก็คือ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าฤดูหนาวนะครับแต่ยังไม่ถึงกับ ยังไม่ถึงฤดูหนาวนะครับเพียงแต่เริ่มเข้าฤดูหนาวนะครับก็จะ ภาพบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ไทย แท่งน้ำนะครับข้างหลังคานะครับ พี่น้องจะเห็นว่า สภาพนะครับ เห็นน้ำแข็งทั้งนั้นนะครับพี่น้อง ก็คงไม่ต้องบอกนะครับว่าหนาวไหม <laughs> หนาวครับพี่น้องตอน สภาพอากาศก็ เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนนะครับ ก็ ช่วงนี้บ้านเราคงจะเริ่มหนาวเหมือนกันนะครับก็ ดูแลสุขภาพเลยเด้อพี่น้องเอ้ยนะครับบ้านเรา ช่วงนี้ก็ลองกำลังเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนะครับ ฝนก็ตกนะครับ สำหรับชีวิตชาวนาเรามันก็ ลำบากหลายอย่างนะครับใน ช่วงฤดูการทำนาก็ฝนทิ้งช่วงฝนไม่มา พอเริ่มเก็บเกี่ยวฝนมาประมาณนี้เนาะพี่น้องมันเป็นอะไรที่ พูดยากนะครับชีวิตการชาวไร่ชาวนาบ้านเรานะครับแต่ก็ ผมเองก็จะเป็นกำลังใจให้กับ ชาวไร่ชาวนานะครับ หรือพี่น้องเกษตรกรนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่เป็นชาวไร่ชาวนานะครับ มาตั้งแต่ปู่ย่าตายายนะครับก็อยาก แต่ตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนแปลง ได้เปลี่ยนชีวิตเจ้าของนะครับมาอยู่มาเป็นแรงงานนะครับจากชาวไร่ชาวนาก็มาเป็นแรงงานนะครับ มาเป็นแรงงาน อยู่ ที่ประเทศเกาหลีนะ แต่ว่าความลำบากลำบากมันก็ไม่แตกต่างกันนะครับพี่น้อง อยู่นี่มันก็สุดยอดเหมือนกันนะครับในด้านการทำงานนะครับ ก็มาอยู่นี่ก็ สามปีเข้าสี่ปีนะพี่น้องนะ ก็ ถือว่า ก็ผ่านพ้นความลำบากยังไม่พ้นความลำบากนะครับก็ผ่านได้เรียนรู้ การใช้ชีวิต ในแต่ละฤดูกาลของประเทศเกาหลีนั้นเป็นยังไงนะครับก็ ถือว่าสุดยอดนะครับ บ้านเราอาจจะเทียบไม่ติดเลยนะครับแต่ ในแต่ละฤดูนะครับร้อนนี่ก็ร้อนจริงๆครับพี่น้อง ร้อนนี่ก็ร้อนจนเหือเปียกเลยครับร้อนจนไม่รู้ว่ามันจะจนไม่คิดว่ามันจะหนาวได้ขนาดนี้นะพี่น้อง พอหนาวเราก็หนาวจน ไม่คิดว่ามันจะร้อนได้ขนาดนั้นนี่นะพี่น้องนะ นี่ก็คือภาพบรรยากาศ ช่วงเช้าๆนะครับพี่น้อง ช่วงเช้าๆพี่น้องเอ้ย จักหนาวไม่หนาวพี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็นภาพบนหลังคานะครับ นี่ก็คือ อาจจะชี้ได้ทำคลิปลงไปนะครับตอนที่ตรงหน้าต่างไง พี่น้องหลายท่านก็ยังถ้ายังไม่ได้ไปดูก็ลองเข้าไปดูด้วยพี่น้องเด้อนะ ไม่ว่าจะเป็นการ ทาติดหน้าตรงหน้าต่างหรือว่าทำห้องทำอะไร หลายคนอาจจะยังไม่ได้เข้าไปดูนะครับก็ฝาก ช่วยเข้าไปดูด้วยพี่น้องเด้อ ได้มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติ ในการใช้ชีวิตนะครับ หรือว่าอยากได้ทำแบบที่เราจะ ที่ผมทำให้ดูนะครับมันก็เป็นการ ความรู้ใหม่ๆนะครับความรู้ใหม่ๆที่เรามาสามารถมาปรับใช้กับชีวิตประจำวันที่เมืองไทยได้อะไรประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ แต่ตอนนี้มันก็โอ้โห นี่ก็เริ่มจะหนาว ข้างหลังก็จะเป็น จะเป็นป่าภูเขานะครับ เป็นเป็นภูเขาน้อยๆนะครับ มันไม่สูงแหมแต่แต่ว่า ใบแบบใบมงใบไม้ก็หายหมดแล้วพี่น้อง ร่วงหมดนะครับ ที่ไม่ร่วงคือต้นใบสนเด้อพี่น้องเนาะ ใบสนนี่จะไม่ร่วงเลย ถือว่าทนทานนะครับใบมัน อืมพี่น้อง ถังเป็นเป็นน้ำแข็งอะพี่น้องนะถ้าคนเรามาอยู่ อยู่ข้างนอกโดยที่ไม่มีเสื่อไม่มีผ้าก็จะคงประมาณนี้เนาะพี่เนาะ มันอยู่ห้องฟิตอะไรประมาณนี้เนาะพี่เนาะ ดูถังดูนะอยู่อะ ความหนาวของมันนะครับ ก็จะเก็บภาพบรรยากาศรวมๆมาอันนี้ก็เป็นหลังคาฟาร์มนะพี่น้อง โรงหนึ่งโรงสองโรงสามมันก็ไปนู่นเด้อพี่น้องเลย มันก็จะไปถึงนู่นนะ ส่วนข้างล่างเนี่ยก็จะเป็น อ่าฟาร์ม ของ เขาเรียกอะไรจำปั๊บนะจำปั๊บเนี่ยเป็นฟาร์มของจำปั๊บ ก็มีพี่น้องคนไทยอยู่หลายคนเหมือนกันนะครับแถวๆนี้ แต่เราส่วนมากเราก็จะไม่ได้เจอกันหรอกพี่น้อง เราจะไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากันหรอกเพราะต่างคนต่างทำงานเนาะ ก็ ภาพบรรยากาศนั้นสวยนะครับแต่ความหนาวนั้นสุดยอดเหมือนกันแหละพี่น้อง ก็จะพยายาม นำคลิปวิดีโอ ใหม่ๆมาให้พี่น้องได้ได้ได้ชมนะครับก็ บางครั้งมันก็ ยากนะครับที่ ที่เราจะทำคลิปแต่ละคลิปออกมาให้พี่น้องได้ได้ได้ชมเนี่ยครับมันก็ ถือว่ายากพอสมควรนะครับเราต้องตัดตรงตัดต่อ เราไม่ได้ทำไปมั่วตัว <laughs> ประมาณนะพี่น้องนะ เราจะใช้เฉพาะที่ เห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องนี่นะเราถึงจะทำมา อันนี้ก็ไม่ถือว่ามีประโยชน์อะไรหรอก ถือว่ามาอัปเดตสภาพอากาศในช่วงนี้นะครับช่วงนี้ก็ลบสามลบสี่นะครับพี่น้อง แต่หิมะยังไม่ตกนะครับ สำหรับนี่ก็เป็นข้างๆข้างๆฟาร์มนะครับพี่น้อง เป็นฟาร์มหมูนะครับ ที่ ผมได้มาทำงานอยู่นะครับก็เป็นฟาร์มที่ใหญ่พอสมควรนะครับเป็นเขาเรียกฟาร์มครบวงจรนะครับ ตั้งแต่หมูน้อย ตั้งแต่ลูกหมูแม่หมูพ่อหมูพันหมูจนกระทั่งหมูขายอะไรประมาณนะพี่น้องนะ เป็นฟาร์มครบวงจรนะครับก็มีคนไทยอยู่สองคนนะครับก็เป็น เป็นลุงเป็นพี่เขย ก็มาอยู่ด้วยกัน สองสามปีสี่ปีนี่ประมาณนี้นะครับพี่น้องเข้าสี่ปี ก็ มีแนวโน้มว่าจะเอาคนไทยเพิ่มนะครับแต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ ยังโควิดอยู่นะพี่น้องก็คอยติดตามนะครับเดี๋ยว ใครสนใจก็เดี๋ยว หลังโควิดนี่ก็ จะ แจ้งข่าวนะสำหรับคนที่สนใจนะครับที่อยากจะทำงานจริงๆนะครับการทำงานอยู่นี่ต้องทำจริงๆนะครับพี่น้องนะไปทำน้อยๆแยะอย่างบ้านเราไม่ได้หรอก นะครับเพราะมันเป็นงานที่ ต้องมีความรับผิดชอบพอสมควร ครับนี่ก็เป็นอีก ทางด้านหนึ่งนะครับของของฟาร์มนะครับ เป็นด้านหลังของฟาร์มนะครับพี่น้อง เห็นผับเห็นยาเห็นอะไรนี่ไหมแข็งหมดแล้วพี่น้อง เป็นน้ำแข็งจับอะไรประมาณนี้ครับ ความหนาวของมันนั่นก็ มันจะไม่เหมือนหนาวนะครับมันเหมือนจะร้อนไอ้ประมาณนั้นนะพี่น้องนะมันมัน ถ้าเราถอดถุงมือออกเนี่ย มันจะ ยังไงล่ะเหมือนมันจะแข็งไงนะพี่น้อง เห็นไหมเนี่ยตะวันก็เริ่มจะขึ้นนะพี่น้อง ตะวันก็เริ่มจะขึ้นแล้ว แต่ว่าหนาวแต่พี่น้องเลยนะครับ ครับถ้า พี่น้องชอบในการ มารับชมบรรยากาศ ใน ฤดูตอนรับฤดูหนาวอย่างนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับราชสีห์พลัดถิ่นนะครับที่จะได้มีแรงบันดาลใจทำคลิปให้พี่น้องได้ชม กันเรื่อยๆนะครับในคอยติดตามในช่วงหิมะตกอีกนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะได้ลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็คอยติดตามกันในคลิปหน้าแล้วก็ฝากพี่น้องที่เพิ่งมารับชมก็ลองเข้าไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับของราชสีห์ก็ทำมาแล้วยี่สิบกว่าคลิปนะครับพี่น้องยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบหกคลิปประมาณนี้นะครับก็ลองเข้าไปดูแล้วก็ ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับราชสีห์พลัดถิ่นนะครับแล้วก็ จะเป็นกำลังใจให้ สำหรับพี่น้องที่ใช้แรงงานอยู่ ทั่วโลกนะครับให้ ทนเอาอดเอาทนเอานะครับ พี่น้อง ลูกเมียเราคอยอยู่เมืองไทยนะครับรอความหวังจากตัวเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะลาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ ชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจให้กับราชสีห์ด้วยนะครับโชคดีทุกท่านบ๊ายบาย